มาต่อกันจ้ากับรายการของเรานะคะ
ค่ะ
เมาส์มอยกับนางฟ้านะคะแม่หมอจีจี้มาดามยิปซีค่ะ
เมาส์มอยกับนางฟ้าค่ะ แม่หมอริกะเลิฟทาโร่ค่ะ
มาถึงวันอังคารแล้วใช่ไหมคะมาดูดวงกันดีกว่านะคะ
ใช่
คนเกิดวันอังคารประจำเดือนสิงหาคมนะคะดวงชะตาเป็นไงกันบ้างนะคะมาเลยค่ะสาว
ค่ะเริ่มจากสาว สาวใบแรกนะคะ
สาวจริงๆนะคะ สาวที่มีของจริงๆด้วย
ใบแรกก็เป็น ราชินีเหรียญ
อ๋อ
แล้วก็ อะไรนะอันนี้คือไม้เทาแล้วก็สวยด้วยเป็นชะตา
นอกจากมีของจริงๆแล้วก็ยังส้วยและรวยมากด้วยนะจ๊ะในเรื่องของการงานเป็นยังไงนะคะ การงานเขาบอกว่าโอ้มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายคอยช่วยเหลือคุณตลอดเลยนะคะ
ค่ะ
ในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
เรียกว่าถ้าใครทำงานประจำอยู่การสบายๆนะคะ ส่วนใครคิดจะลงทุนขยายกิจการอะไรนะคะ ลงทุนได้นะคะ ในช่วงนี้ขยายกิจการได้นะจ๊ะส่วนใครคิดแบบอยากจะลาออกอยากจะหางานใหม่นะคะเบรกเอาไว้ก่อนนะคะ
เบรกเอาไว้ก่อน
ช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามีโอกาสตกงานสูงนะคะ ยกเว้นว่าถ้าคุณอยากออกจากงานคุณไปหางานใหม่เตรียมเอาไว้ให้มันได้ซะก่อนแล้วค่อยออกจากงานนะคะ
มีงานใหม่แล้ว ค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณออกงานกระทันหันตอนนี้เนี่ยมีโอกาสตกงานอย่างมากเลยนะคะ ไปนอนอยู่บ้านชิวๆเป็นเจ้าหญิงอยู่ที่บ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้ถือว่ามีผู้หญิงสนับสนุนเรื่องการเงินของคุณอยู่นะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นคุณแม่หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะเขาจะคอยช่วยเหลือของคุณเรื่องการเงินรวมถึงการเงินมาจากการงานในส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าใครคิดจะลงทุนเรื่องทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะหรือว่า
ได้ค่ะ
ของสวยๆงามๆต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหรือเสื้อผ้า
ค่ะ ค่ะเฟอร์นิเจอร์ได้ของแต่งบ้านทั้งหลายนะคะด้วยได้ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ซื้อเหมือนกันนะคะทั้งของสวยๆงามๆเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านนะคะ
และเฟอร์นิเจอร์ก็ได้นะคะ ใช่สามารถทำได้ค่ะ ใช่ อ่ะ ไปทำสวยอะไรอย่างนี้ด้วย
นั่นนะคะหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ
ค่ะ
ก็เรียกก็โอเคในเรื่องของความรักกันบ้างความรักเป็นยังไงสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว
ใช่
ก็โอเคนะไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ก็อยู่ได้สบายๆไม่ได้แบบว่าทุกข์ร้อนอะไรนะคะช่วงนี้ก็แฟนก็ทำงานนะคะตัวคุณเองก็ใช้เงิน
ค่ะ ได้ดีมากเลยนะคะเนี่ยเขาทำงานให้คุณมาใช้เงิน
แฟนทำงานเราใช้เงินนะคะดูมีความสุขดีค่ะ
แล้วก็ไปทำสวยนะคะ
ค่ะตามนั้นนะคะ
สำหรับคนโสดนะจ๊ะใครที่กำลังโสดอยู่แล้วหาคู่ครองนะคะกำลังขอให้มองผู้ใหญ่ที่แก่กว่าเรามีอายุมากกว่าเรานะคะที่แบบว่าอยู่ในที่ทำงานหรือแวดวงการทำงานของเราแล้วเขาจะแบบว่า
ค่ะ อืม
เป็นคู่ของเราเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ช่วงนี้ทำตัวให้สวยๆหน่อยแต่งตัวสวยๆฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งไปเสริมดั้งเสริมจมูกทำตัวให้มันสวย้ๆขึ้นนะคะแล้วคุณจะมีโชคเรื่องความรักค่ะ
ได ได้แล้วก็อันนี้อีกนิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่มีคู่แล้วหรือยังไม่มีคู่นั่นแหละนะคะก็มีโอกาสเดินทางนะคะไปกับแฟนนะคะไปเที่ยวนะคะสถานที่ที่เป็นเขาเรียกอะไรธรรมชาติน้ำตกภูเขาอะไรที่มันสวยๆงามๆนะคะ
อ่ะ ใช่ อืม อ่า ค่ะ
ต่างประเทศก็เป็นไปได้ถ้าเป็นแบบญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
ได้เหมือนกันค่ะ
ได้หมดนะคะ
แล้วก็มาต่อกันที่หนุ่มๆเนาะ
หนุ่มๆจ้า
หนุ่มๆนะคะหนุ่มๆมานั่งค่ะ
หนุ่มๆขึ้นมา10ดาบใช่ไหม
ใช่แล้วก็ Hermit แล้วก็10 ไม้เท้าเลย
พู ดก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะไปถึงไหนนะหนุ่มๆที่เกิดวันอังคารช่วงนี้นะคะ ไปไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธินะคะ ถ้าคุณมีอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณศรัทธาหลวงพ่ออะไรที่เป็นผู้ชายนะคะ
ค่ะ
ไปเขาเรียกอะไรไปขอพร ไปรดน้ำมนต์ไปทำอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงดวงที่เขาเรียกว่าดวงอุบัติเหตุ
อ่า อืม
ดวงในเรื่องของเขาเรียกอะไรเจ็บเนื้อเจ็บตัวเสียเลือดเสียเนื้อนะคะ
ใช่
ในช่วงนี้บอกไว้ก่อนนะคะ มาต่อกันในดูในเรื่องของการงานกันบ้างการงานช่วงนี้เขาบอกว่าแบกรับภาระค่อนข้างหนักค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
แล้วคุณเองเนี่ยทำไประวังในเรื่องของสุขภาพด้วย เพราะว่าทำงานหนักเนี่ยแบบบางทีมันหักโหมเกินกำลังตัวเองนะคะ เขาบอกให้พักบ้างอะไรบ้างก็จะดีนะคะ เพราะว่าร่างกายของคุณเองช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็งานของคุณเนี่ยระวังมีปัญหา นะคะสำหรับบางคนมีเรื่องของการถูก จะพูดไงอะไล่ออกถึงขั้นนั้นนะคะ มีโอกาสหรือมีเขาเรียกอะไรอะให้ออกจากงานอะไรอย่างเงี้ยหรือคุณเองต้องดูคนในองค์กรของคุณเดินเข้าเดินออกนะคะองค์กรของคุณก็มีปัญหาพอสมควรในเรื่องของการเงินนะคะ
อืม บังคับให้ออกอะไรเงี้ยปลดออก อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกไปไหว้พระทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิหรือจะไปถือศีลปฏิบัติธรรมก็ได้
ค่ะสำหรับเรื่องของการเงินนะคะมีเกณฑ์ที่จะต้องเอาเงินไปใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การเงินที่ได้มาตอนนี้ก็คือทรงๆปกติคือปกติได้มาไงก็ได้เท่านั้นแหละค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือยิ่งช่วงนี้ทำงานหนักเงินก็จะมาตามงานนะคะแต่อาจจะแบบว่า เหนื่อยจนแบบคุณอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลเลยก็ได้นะคะก็ดูแลกันนิดนึงนะคะเรื่องสุขภาพค่ะ
มาต่อในเรื่องของความรักเป็นยังไงบ้าง ความรักก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะ <laughs> สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ
ใช่
จะพูดว่าไงดีคะ ช่วงนี้
ต่างคนต่างอยู่คนละมุมเลยปะ
พาไปอย่างนี้ดีกว่า พากันไปถือศีลปฏิบัติธรรมไม่รู้จะยังไงนะคะ
อ่าค่ะ
เพราะให้ขึ้นมาค่อนข้างปวดหัวพอสมควรนะ
อืม
เพราะว่าอยู่ด้วยกันมันก็มีปัญหาอะไรอ่ะคุณเองบางทีก็มีปัญหาอะไรไม่ค่อยอยากจะพูด
อ่า
ไม่อยากจะ
ไม่พูดไง
พูดกันสักเท่าไหร่อ่ะต่างคนต่างอยู่คนละมุมเฉยชาเย็นชากัน่ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ใช
มันจะทำให้ความรักมีปัญหาได้นะคะ
ค่ะ สำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้ ถามว่ามีคนเข้ามาไหมช่วงนี้อาจจะแบบว่า ถ้าอยากให้คุณโฟกัสเรื่องของงานแล้วก็เรื่องดูแลตัวเองมากกว่านะคะเพราะช่วงนี้คุณก็ไม่มีอารมณ์นั่นแหละค่ะที่อยากจะไปหาใครไปตามหาใครคุณเกิดอารมณ์เปลี่ยวอยากอยู่คนเดียวซะมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นอ่ะช่วงนี้อยากให้โฟกัสเรื่องของการงานแล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพของตัวเองมากกว่าค่ะ
พูดเรื่องสุขภาพนิดนึงแล้วนะละกันนะคะ
อืม
ระวังนะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นคอถึงแบบกระดูกสันหลังอะช่วงกระดูกสันหลังอะระวังจะมีปัญหานะคะ
นะคะ
นะ
ระวังปวดหลงปวดหลังเนอะระวังเป็นอะไรไปล้ม
กลางค่ำกลางคืนอย่างที่จะบอกอะคือแบบเปิดไฟนิดนึงนะคะ
อืม
เพราะว่ากลัวจะล้มกลัวจะอะไรอย่างเงี้ยอะ
ใช่ ค่ะ เรามาต่อกันที่เพศที่3เหล่านางฟ้าของเรานะคะ
ค่ะ
นางฟ้าทั้งหลาย ขึ้นสี่ไม้เท้าสามถ้วยและ The World ฟุ้งฟริง
โอ้จ้าดูสวยงามนะคะในเรื่องของการงานกันบ้างนะจ๊ะการงานเป็นยังไงการงานช่วงนี้ happy เลยทำงานแล้วค่อนข้างรู้สึกมั่นคงรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขนะคะมีงานติดต่อกับต่างชาติต่างภาษานะคะบริษัทข้ามชาติหรือว่าแบรนด์อะไรที่มันไฮโซ
สึกมากด้วย อ่า ใช่ค่ะ
นะคะคุณก็จะแบบว่ารู้สึก happy ได้ไปงานปาร์ตี้ได้เจอคนในแวดวงเดียวกันนะคะที่เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรสังคมชั้นสูงระดับ high-end นะจ๊ะก็ได้
อ่า ใช่ อ่า ค่ะ
connection เพิ่มด้วยอะไรที่รถโย
ค่ะ สำหรับเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้เรียกว่าอย่างที่พี่จีจี้บอกไปแล้วการเงินของคุณมั่นคงทำให้การเงินของคุณมั่นคงไปด้วย
จ้า
รวมถึงการที่คุณติดต่อกับต่างชาติสิ่งที่คุณรอคอยจากต่างชาติต่างแดนกำลังมานะคะตามที่คุณต้องการเลยจ้าคุณมีโอกาสได้เลี้ยงฉลองเอาเงินส่วนใหญ่ไปเที่ยวไปเลี้ยงฉลองมากมายเลยค่ะ
จ้า จ้า มีโอกาสได้ของด้วยนะได้ของขวัญของฝากของถูกใจจากใครสักคนหนึ่งคนในครอบครัวคนที่รักใครอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะในเรื่องของความรักนะคะความรักเป็นยังไงโอ้โหมีความสุขกันเลยทีเดียวนะคะมีเกณฑ์ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะมีเกณฑ์ไปแบบเที่ยวไกลๆที่นู่นที่นี่
ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
ไปแล้วมีความสุขอะไปแล้วไม่อยากกลับเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า ใช่ช่วงนี้ ดวงความรักของคุณสำหรับคนโสดและคนมีคู่นะคล้ายๆกันคือเรามีความสุขมากรวมไปถึงคนโสดนะคะที่เราอยากว่าจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติก็มีโอกาสที่ชาวต่างชาติก็จะมองคุณนะคะแล้วก็
ค่ะ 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 ค่ะ
มากกว่านั้นคือเขาจะ คิดคบกับคุณแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงจังด้วยนะจ๊ะถือว่า happy ด้วย
จริงจัง นะคะ แถมแบบ โอ้นะคะแต่จะพูดถึงเรื่องการตั้งครรภ์ก็คงไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่มีมดลูกกันนะโอเคป่ะ
จ้ะ <laughs> แต่ที่แน่ๆเป็นครอบครัวกันแบบว่ามีความสุข happy แน่นอนจ้า
โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะใครสนใจดูดวงกับแม่หมอจีจี้มาดามยิปซีนะคะก็
ค่ะ
0929693969 ค่ะ
สำหรับใครสนใจดูดวงกับแม่หมอริกาหรือทาโร่นะคะก็ 0819851666 ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไปติดตามเรานะคะใน AngelZab นะคะไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
ใช่ที่แองเจิลแซบ ค่ะ ค่ะ
โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะคะ